สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาถึงพ่อปู่อนันตนาคราชเป็นที่เรียบร้อยครับ และก็ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวพาไปสักการะองค์พ่อปู่อนันตนาคราชอยู่ที่สะพานไทยลาวแห่งที่สองนะครับ พาไปรับชมบรรยากาศครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ สำหรับลานพ่อปู่อนันตนาคราชนะครับ เป็นนาค ตนแรกนะครับในตระกูลพญานาคนะครับ ก็จะมีนาคบริวารที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นเกลียวขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับสำหรับ องค์พ่อปู่อนันตนาคราชนะครับ ก็มาสักการะได้นะครับที่ ลาน ข้างๆสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นาค ที่ขึ้นมาจากพิภพนะครับ หรือว่าขึ้น มาจากด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นนาคองค์บริวารขององค์พ่อปู่นะครับ
เขาจะตกลงมา
นี่สวยงามเลยนะครับนี่องค์พ่อปู่ของเรานะครับ
แรงมันจะกัดน้องเลยนะ
ก็ตามคำสัญญาครับผมก็จะมา สักการะองค์พ่อปู่ทุกปีนะครับ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับเทศกาลนะครับ ช่วงไหนว่างก็จะมาขอพรองค์พ่อปู่นะครับ เพราะว่าเป็น องค์พ่อปู่ที่ตัวผมเองนะครับ นับถือโดยส่วนตัวนะครับสำหรับองค์พ่อปู่อนันตนาคราชนะครับผมขอฝากคลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ เป็นคลิปไม่ยาวเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็มาสักการะกราบไหว้องค์พ่อปู่ครับเพราะว่ามีความ ศรัทธาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ